ฟึบ มาอีกแล้วครับโลโก้แบบนี้ Nubia นะครับ วันนี้มาแกะกล่อง Nubia Neo 2 ห้า จี นะครับ ตัวนี้เป็นสมาร์ทโฟนที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นรุ่น ห้า จี ที่ถูกที่สุดแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมได้มาราคา ห้าพันห้าร้อย กว่าบาทนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ นี่ครับดูราคานะ ผมซื้อมานี่เลย ตามนี้นะครับ นี่ราคาที่ได้มานะ ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยได้ ห้า จี แล้วก็ได้ ยู เอฟ เอส เนี่ยเป็นเวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง นะครับ คือสุดๆแล้วนะครับใน rate ราคา ห้าพันห้าร้อย นะ ผมยังหาไม่เจอนะครับ ตัวที่ได้สเปคแบบนี้และเป็น ห้า จี ด้วยใน rate ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นตัวที่คุ้มค่ามากๆ เป็นตัวท็อปเลยนะครับของ Unisoc นะตัวนี้ แต่ก็เป็นตัวเดียวกับปีที่แล้วนะครับ กับ Nubia Neo หนึ่ง นะ มาแกะเลย ซึ่งราคาที่ผมซื้อมาเนี่ยตอน Neo หนึ่ง ผมน่าจะซื้อมาประมาณ ห้าพันเก้าร้อย หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้ซื้อมา ห้าพันห้าร้อย นะ ก็กดโค้ดกดนู่นกดนี่ก็ได้ราคานี้นะครับ ถูกเลยมาฟึบ อันนี้ก็เป็นอ่าน่าจะเป็นใบอะไรสักอย่างครับ มานี่กล่องเป็นสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับ มาแกะเลยป๊าบ ฟึบฟึบฟึบ นี่ครับทุกคน Nubia Neo 2 ห้า จี นะครับ ตรงนี้ก็เป็นคล้ายๆแบบอ่า controller นะ นี่ Power by แซด ที อี นะครับ เป็นไง นี่ Gaming Phone ด้วยนะครับตัวนี้อ่าตัวกล่องก็เป็นเหลืองๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้เป็นความจุนะครับ แล้วก็เป็นสีนะ ความจุที่ผมได้มาเนี่ยเป็นแรมแปด รอมสองห้าหก แล้วก็สีนะครับ เป็นสี Storm Grey นะครับ ตัวนี้มาแกะเลย นี่ มาแล้ว เป็นไง โอ้โห กล่องแบบสวยมาก มามามา ปึ๊บ อืม แน่นแน่น แน่นมาก อ่ะ เดี๋ยวออกมาก่อน ฟึบฟึบนี่ สดสดใหม่ๆเลยนะครับทุกคน มาดูนะครับในกล่องเนี่ยให้อะไรมาบ้างนะ ฟึบ ดึงยากนิดนึงนะ โอเค อ่ะ คือจะใส่กล่องแยกมาแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ ผมแกะอันใหญ่ก่อนเลย แน่นมาก ออกแล้ว นี่ครับ เป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับทุกคน แล้วก็น่าจะเป็นอะแดปเตอร์อย่างเดียวหรือเปล่า ด้านนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่ะ นี่ครับ เป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ตัวนี้เนี่ย เป็นแบบ Type C อุ้ย Type C to Type C นะครับ ไม่น่าเชื่อ ตัวนี้เนี่ยกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับ ชาร์จไวนะครับ สามสิบสาม วัตต์ ตัวนี้เป็น Type C ด้วยนะครับ โอ้โห อันนี้ดีมากๆเลยนะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นสายชาร์จนะครับ นี่สายชาร์จก็ใส่ซองมาให้แบบนี้เลย ผมว่าเป็นมือถือราคาถูกที่ได้ Type C to Type C มาเลยนะ โอ้โห ดีมาก อันนี้สุดยอดมากนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นพวกเข็มจิ้มซิมนะ ฟึบ เปิดออกมาครับ เป็นตัวเคสนะครับ นี่เป็นเคสแบบบางๆอย่างนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นแบบขุ่นๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกี่เหลี่ยมเนี่ยไม่รู้นะ ลองนับเอาเองนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีกันอะไรนะครับ มีแต่กันตรงมุมให้ ตรงนี้ก็เป็นเหลี่ยมๆนะครับ สามารถใส่สายคล้องคอได้นะครับ อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นเข็มจิ้มซิมนะครับ ใส่ซองมาให้ นี่เป็นแบบขดๆอย่างนี้เลยนะครับ เข็มจิ้มซิม อันนี้ก็เป็นอ่า warranty card นะครับ อันนี้เป็นไกด์นะครับ วิธีการใช้งานนะ มีประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ในกล่องที่ให้มานะ มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็น Nubia Neo 2 ห้าG นะครับ แกะก่อนเลยฟึบนี่ โอ้โห เป็นไง สี Storm Grey นะครับ อันนี้ อืม ตรงนี้ก็เป็นดวงตานะครับฝาหลังน่าจะเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ขอบก็น่าจะเป็นพลาสติกนะครับ ตัวเครื่องสวยมากนะครับทุกคน เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายด้วย นี่ถาดใส่ซิมนะ เป็นลำโพงคู่ด้วยนะครับ ตรงนี้นี่เว้นช่องสำหรับลำโพงไว้ให้นะครับ เป็นลำโพงคู่ด้วย อันนี้ก็ไมโครโฟนนะ สวยมาก เปิดเครื่องเลย เฮ้ย เป็นไง เมื่อกี้ผมนึกว่ามันพังนะ มันสั่นแบบสั่นค้างแบบนานแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วมันค่อยติด ปุ่ม power ก็จะเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สแกนนิ้วก็ตรงนี้ได้เลยนะ Nubia อุ้ยอุ้ยมาเดี๋ยวผมใส่เคสให้ดูนะทุกคน นี่ อุ้ยโอเคเลย มาเลือกภาษานะครับ เลื่อนลงมา นี่ภาษาไทยนะครับ เริ่มเลย ตัวนี้เนี่ยมีการรับประกันให้ สิบแปด เดือนนะทุกคน อันนี้กำลังเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวผมใส่ไปเลยก็ได้นะ เชื่อมต่อ Wi-Fi ห้าG ได้นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเทคโนโลยี Wi-Fi ยังเป็น Wi-Fi ห้า นะครับ ยังไม่ใช่ Wi-Fi หก นะ มาครับใส่นะครับเรียบร้อย เดี๋ยวต้องเบาแสงหน่อยนะครับ มันอาจจะดูในกล้องแล้วมันอาจจะดูแบบฟุ้งๆไปหน่อยนะ ต้องบอกเลยนะว่าเป็นมือถือที่ใน rate ราคา ห้าพัน เนี่ย น่าจะไม่มีตัวไหนสู้ได้แล้วนะครับ ในด้านการเล่นเกมนะ แล้วก็เป็นตัว gaming แบบนี้ด้วยนะครับ bypass charge อะไรมีมาให้ครบครันเลยนะครับ ระหว่างรอมัน set up นะครับ เดี๋ยวผมลองมา test หัวชาร์จดูนะครับว่ามันเป็นโปรโตคอลอะไรนะ แล้วก็สายผมเอาเป็นสาย Type C to Type C นะครับ ทั่วๆไปเลย เดี๋ยวจะลอง test ดูนะครับ เผื่อว่าจะรองรับพวก พี ดี Power Delivery นะครับ เราจะได้ใช้หัวชาร์จแบบทั่วๆไปเนี่ยเสียบได้เลยนะ พอดีว่าผมมีหัวชาร์จแบบนี้เยอะนะครับ ก็ไม่ค่อยอยากใช้หัวชาร์จเดิมสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลอง test ดูนะ ขึ้นหรือเปล่าเนี่ย หรือผม test ผิด อ่า ขึ้นนะครับ เป็น พี ดี สามจุดศูนย์ นะครับ สามสิบสาม วัตต์ อ่า อุ้ย หัวชาร์จนี่รองรับเยอะเลยนะ ไม่ธรรมดานะหัวชาร์จ เราจะได้ใช้หัวชาร์จตัวนี้เนี่ยชาร์จได้เลยนะ เพราะว่าผมก็ไม่อยากใช้หัวชาร์จเยอะนะครับ เพราะว่าผมใช้ตัวนี้เนี่ยก็ชาร์จได้แบบโอ้โห หลายอุปกรณ์มากนะครับ Xiaomi iPad Tablet โอ้ หลายอย่างนะครับ มา test กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคเลย คลิปนี้เนี่ยเรายังไม่ลองเล่นอะไรเยอะแยะนะครับ ยอมรับนะครับ อันนี้เป็นการตั้งค่าพวกลายนิ้วมือนะครับทุกคน รองรับ ห้าG ด้วยนะครับ อันนี้ดีมาก แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ย หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ ให้สเปคมานี่แบบเน้นเกมแบบสุดๆเลยนะครับ ตัวนี้ MyOS เลือกแอปที่คุณชื่นชอบ อ่า อันนี้เป็นแอปแถมหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่เอาเลยนะ เอาออก ปึ๊บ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  มานะครับ นี่ wallpaper แบบ gaming อย่างนี้ อ่ะ เบาแสงนิดนึงนะครับ โอเคเลย เป็นไง โอ้โห โอ้โห ก็ยังมีแอปแถมมาให้อยู่นะ เนี่ย โอ้นี่ตั้ง อันนี้ตั้งแต่ปีไหนแล้วเนี่ย Asphalt Nitro สอง เนี่ย อันนี้เป็นพวกแอปแถมนะครับ คือเราต้องลบนะ ถ้าใครไม่ได้เล่นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะครับ อันนี้ Hot Game อะไรเนี่ย ลบได้ไหม ไม่ได้นะครับ นี่ อันนี้คือพวกแอปแถมนะครับ ผมลบออกให้หมดเลย ดูจาก ยู ไอ ต่างๆ เนี่ย คือมันเป็นแบบ gaming เลยนะ เนี่ย ดูดิ ดูไอคอนนะครับ ดู แต่เข้ามาด้านในเนี่ย ก็เป็นทั่วๆไปนะครับ เป็นปกติเลย ดูครับ ดู Control Center นะครับ นี่ เป็นแบบนี้ ก็คล้ายๆกับตัว Red Magic เลยนะอ่านี่โหมดมืดนะครับ กดเปิดปิดได้ตรงนี้เลยนะครับ Control Center เรามาดูที่ตั้งค่าก่อนนะครับ เผื่อมีการอัปเดตนะ นี่เข้ามาตรงนี้เลยฟึบเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ MyOS ใช่หรือเปล่า นี่มาที่ระบบอัปเดตระบบนะครับปึ๊บอนุญาตไป มีไหมไม่มีนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะ แต่น่าเสียดายนะครับ เมื่อกี้ผมแอบเข้าไปดูตรงเกี่ยวกับโทรศัพท์นะ ตัวนี้ยังเป็น Android สิบสาม อยู่นะครับ ยังไม่ใช่ Android สิบสี่ นะทุกคน อ่า เนี่ยยังเป็น Android สิบสาม อยู่นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะรองรับการอัปเดต Android เป็น Android สิบสี่ อยู่นะ คิดว่านะครับ อ่ะ เนี่ยครับ อันนี้เป็นการเปิดแรมเสริมนะครับ สามารถเปิดได้นะ เลือกได้เลยตั้งแต่ สอง ยัน สิบสอง จิกนะครับ แต่ผมก็แนะนำให้ปิดไว้นะ อ่ะ ผมปิดเลย แต่ต้องรีสตาร์ทเครื่องนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยรีแล้วกัน อ่า นี่ตรงนี้ก็เป็นชื่อรุ่นนะครับ Nubia Neo สอง ความจุแรมแปด บวกอีก สิบสอง จิกนะครับ มาครับ เดี๋ยวผมเล่าสเปคให้ฟังกันนะสำหรับ Nubia Neo สอง ห้า จี ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ดสอง นิ้ว เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus นะครับ Refresh Rate สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ เป็น ซี พี ยู จาก Unisoc นะครับ รุ่น ที แปดสองศูนย์ นะครับ หก นาโนเมตรนะ ตัวนี้เนี่ยก็จะแรงกว่าพวกอ่า จี เก้าเก้า Snap หกแปดศูนย์ นะครับ ประมาณนี้จากที่ผมทราบมานะครับ แนะนำให้ลองไปเปิดอ่าพวกตารางเทียบดูนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะรองรับ ห้าจี ด้วยนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ ในเรทราคานี้นะ จี พี ยู นะครับ เป็น Mali จี ห้าเจ็ด นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น ROM แบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง นะครับ ส่วน แรมเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ ผมยังไม่ทราบในสเปคตอนนี้นะ กล้องหลังนะครับ ให้เลนส์หลักมาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็อีก สอง ล้านพิกเซลนะครับ จะเป็นเลนส์ depth นะ กล้องหน้านะครับ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นลำโพงคู่ด้วยนะครับ ดีมากๆเลย ช่อง สามจุดห้า นะครับ ไม่ได้มีมาให้นะครับในตัวนี้นะ Wi-Fi เป็นแบบ Wi-Fi ห้า นะครับ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสอง ยู เอส บี เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้มี เอ็น เอฟ ซี มาให้ มีสแกนนิ้วด้านข้างเครื่องมาให้นะครับ ตรงนี้เลย ตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่อยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ มาพร้อมกับชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์นะครับ สามารถชาร์จแบบ พี ดี ได้ มี bypass ชาร์จมาให้นะครับ ตรงนี้ครับ นี่เป็นปุ่ม trigger นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะ โอเค เล่าสเปคกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ราคาเต็มอยู่ประมาณ หกพันเก้าร้อย หรือ ห้าพันเก้าร้อย ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าผมซื้อมาช่วงลดนะครับ ก็ได้มา ห้าพันห้าร้อย นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ มาดูเมนูการตั้งค่ากันนะครับ นี่ตรงนี้เป็นการตั้งค่าส่วนบุคคลนะครับ wallpaper นี่ครับ ก็จะมี wallpaper ต่างๆนะครับ เยอะแยะเลย กดเข้ามาดูครับฟึบนี่ก็จะเป็น wallpaper ของสีใหม่ทั้ง สาม สีนะครับ ที่เป็นรุ่น Neo สอง นะ ส่วน wallpaper เก่าเนี่ยน่าจะมีเหมือนกันนะครับ ที่เป็น Neo หนึ่ง นะครับ ไหนผมก็จำไม่ได้แล้วนี่ก็จะมี wallpaper เยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้น่าจะเป็นของ Neo หนึ่ง นะ เป็นภาพเคลื่อนไหวได้ด้วยนะครับ แล้วนี่เป็นแบบสร้างแบบ เอ ไอ นะครับ ก็คือใช้ เอ ไอ สร้างขึ้นมานะ ตรงนี้ตั้งค่าการล็อกหน้าจอนะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้เลยนะ มีลูกเล่นเยอะอยู่นะครับ นี่แล้วก็พวกฟอนต์ความเร็วของภาพเคลื่อนไหวเนี่ยเราสามารถ ปรับได้เลยนะเนี่ยอยากให้มัน smooth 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 ช้าๆนะครับ หรือว่าเป็นแบบเริ่มต้น หรือว่าเป็นแบบเร็วก็กดประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ตรงนี้ก็เป็นหน้าจอ home นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะนี่ครับการแสดงผลนะครับ ตรงนี้เลยมาเลือกที่การแสดงผลค่าเริ่มต้นไม่ใช่นี่ครับอัตรา refresh หน้าจอนะครับ ปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ หกสิบ ได้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถปรับเป็น เก้าสิบ ได้นะครับ อันนี้การแสดงผลแบบเต็มจอนะครับ ในนี้เนี่ยก็จะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเข้าเกมดูนะครับว่าโหมดเกมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เราก็จะลองใช้ปุ่มตรงนี้ด้วยนะไปเดี๋ยวผมขอโหลดเกมสักครู่นะครับ มาครับ ตอนนี้ผมโหลดเกมไปที่เรียบร้อยนะ เป็นเกม พับ จี นะครับ วิธีการเปิดโหมดเกมก็ปัดออกมาฟึบ นะอย่างฟึบ อ่ะ ครั้งเดียวก็น่าจะพอแล้วนะครับปัดออกมานะครับเป็นโหมดเกมแบบนี้เลยนะครับ คล้ายกับ Red Magic เลย ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโหมดประหยัดพลังงานนะครับ สมดุลดวงอาทิตย์ออกมานะครับ ใครอยากเล่นลื่นๆ เปิดอันนี้เลยนะ จะได้เล่นแบบลื่นๆนะครับ แต่ก็จะมีความร้อนด้วยนะ ตรงนี้ก็เป็นพวก Wi-Fi นะครับ ปรับเฮิร์ตหน้าจอนะเป็นการโชว์ เอฟ พี เอส แบบ Real Time นะครับนี่ สามารถโชว์ได้ตรงนี้เลยนะนี่โชว์พวกเวลา เอฟ พี เอส นะครับ การใช้งานอินเทอร์เน็ต เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ เปิดเกมนี้มาแล้วกี่ชั่วโมงนะครับ ดูได้หมดเลยนะ ปัดออกมาอีกนะครับ ก็จะเจอพวกตัวบันทึกตัวเอง บันทึกหน้าจอนะครับ ล็อกการหมุนเร่งความเร็วนะ แล้วก็นี้ครับ เป็นการชาร์จแยกนะครับ หรือว่า bypass charge นะครับ เดี๋ยวลองให้ดูนะ ปึ๊บ อ่ะ นี่ครับ พอชาร์จเสร็จเรียบร้อยเนี่ย มันจะมีเสียงนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังไฟก็วิ่งประมาณนี้ นี่ หก วัตต์ เจ็ด วัตต์นะครับ ถ้าเรากดตรงนี้ปุ๊บ กดตกลง นี่ มันจะค่อยๆลดลงนะครับ มันจะจ่ายไฟตรงเข้าเครื่องนะครับ ไม่ได้เข้าแบต จะทำให้ความร้อนจากแบตเนี่ยลดลงนะครับ อันนี้ก็เหมาะเลยนะ เวลาเล่นเกมเนี่ยผมก็จะเปิดบายพาสด้วยนะครับ ถ้าเครื่องไหนมีบายพาสก็จะเปิดให้หมดเลย ด้านขวาเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นพวกเร่งแสงเร่งเสียงนะ นี่มาดูด้านนี้ดีกว่านะครับ ตรงนี้แผงควบคุมกดเข้ามา นี่ครับ จะเป็นประสิทธิภาพนะครับ การตั้งค่าแบบละเอียดนะทุกคนตรงนี้ นี่การบันทึกวิดีโอนะครับ ว่าจะเลือกเป็นแบบ เอช ดี บันทึกด้วยตัวเองกี่วิอะไรประมาณนี้นะมาอีกนะครับ นี่กดตรงนี้เลย Trigger ฟึบ อ่า อันนี้คือจะเหมือน Red Magic นะ ฟึบ ตั้งค่าทันทีนะครับ กดเปิดเรียบร้อยนะครับ เราก็ลากนะครับ อันนี้เป็นปุ่ม L นะ เอามาไว้ตรงนี้ L ก็คือข้างซ้ายนะครับ เนี่ย เวลาเราแตะเนี่ย มันจะมีแบบสั่นๆนะครับ อ่า ผมขอถอดนี้ออกก่อน มันเกะกะเกิน เนี่ยครับ สมมุติว่าเราอยากให้มันยิงก็ลากมาตรงปุ่มยิงนะครับ แต่อันนี้ยังไม่มีนะ อ่ะ เดี๋ยวผมไปเอาปืนก่อน ฟึบฟึบฟึบ อ่ะ ผมเอาปืนมาแล้ว แล้วก็เอาสโคปด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ปัดออกมาแล้วก็เลือกนะครับ นี่อยากให้มันเป็นซูมใช่ไหมก็ลากมาตรงนี้เลย นี่ลากมาตรงซูมนะครับ แล้วก็ R เนี่ย R อยากให้ทำอะไร R อยากให้ยิง อ่ะ นี่ลากเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปิดไปเลย แล้วซูม ยิง ไง ยิง นี่ ซูม ยิง นี่ ถ้าอยากยกเลิกการซูมก็กดอีกหนึ่งทีนะครับ ก็คือมันจะเป็น shortcut ให้เราเลยนะ แล้วเวลากดเนี่ยมันก็จะมีแบบสั่นๆด้วยนะครับ อันนี้ ปึ๊บ เนี่ย gyroscope ก็มีมาให้นะครับ อันนี้เราไม่ได้เปิด อ่ะ เปิดปุ๊บ นี่ gyroscope นะครับ เนี่ย ปึ๊บ ใช้คู่กับ gyro นะ ปึ๊บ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  หัน ปึ๊บ ยิง อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เวลากดก็มีแบบสั่นๆด้วยนะครับ ตรง shoulder trigger ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็เป็น plugin ต่างๆนะครับ พวก macro เป็นแบบเปลี่ยนสีป่ะ อย่างนี้ โหมดสืบสวน อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ตัวช่วยเล็งนะครับ เพิ่มเป็นเป้านะครับ อ่า อะไรอย่างนี้เลยนะ เป้าเล็งนะครับ แต่ผมไม่รู้นะครับว่ามันจะยิงโดนหรือเปล่านะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองยิงดู ปึ๊บ เฮ้ย อันนี้เป็น snipe ครับ มันก็โดนอยู่นะ อ่ะ ลองไกลๆดู เนี่ย อ่า มันก็เป็นเป้าช่วยเล็งอย่างนี้เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวถอย ถอยไกลๆหน่อยนะครับ เนี่ย อ่ะ อันนี้คือเป้าตรงแล้ว ไง เฮ้ย อ้าว มีไม่โดนบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะโดนนะ ดูความแม่นของเป้า เป็นไง มันก็จะมีโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยโดนนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดเกมนะ นอกนั้นก็เดี๋ยวค่อยดูในคลิปรีวิวเต็มแล้วกันนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นพวกปิดเปิดการโทรเข้านะครับ ไม่ให้สายโทรเข้าได้นะ อ่า ไม่ให้มันแจ้งเตือนเวลาเราเล่นเกมนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ กับการแกะกล่อง Nubia Neo 2 ห้าG เครื่องนี้นะครับ ถ้าใครอยากซื้อเนี่ยได้มา ห้าพันห้าร้อย กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมแปะพิกัดไว้ให้นะครับ อันนี้ผมซื้อมาจาก Official Store เลยนะ เป็นราคาที่ดีมากๆนะครับ ได้ ห้าจี ได้ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ได้ปุ่ม แอล อาร์ ได้ลำโพงคู่ โอ้โห แค่นี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วนะครับ หายากมากๆในเรทราคานี้ มาผมจะลองชาร์จด้วยหัวชาร์จ แซด เอ็ม ไอ ดูกำลังไฟที่เข้าครับ นี่จะขึ้นเป็น พี ดี สามจุดศูนย์ สี่สิบ วัตต์นะครับ คือใช้หัวชาร์จอะไรก็ได้ชาร์จนะครับ ที่มีพวก พี ดี อะไรพวกนี้นะ อ่า หัวชาร์จส่วนใหญ่ที่เพื่อนๆซื้อมาเนี่ย ก็จะจ่ายไฟเป็นพวก พี ดี นะครับ มีเกม Space ด้วยนะ เราก็ลืมเข้านะครับ เหมือนเลสเลย ปึ๊บ นี่